สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน อยู่กับพี่เจ นะครับ แล้วกับ น้องๆ และกับพี่ๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาเตะฟุตบอลออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับผม เราอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ที่วัดบางใหญ่นะครับ นี่พี่เจก็ลงสนามไปแล้วครับ เสื้อสีน้ำเงินนะครับวันนี้ ครับ นี่นะครับ เตะกันไปเรื่อยๆครับผม เราก็จะแบ่งฝั่งครับ มีทีมใส่เสื้อกับถอดเสื้อครับทุกคน เพื่อความ เวลาเราผ่านบอลนี้เราจะได้จำกันง่ายๆนะครับผม ก็ถอดเสื้อทีมนึงก็ใส่เสื้อทีมนึงนะครับ สนามค่อนค่อนข้างจะกว้างมากครับผม สนามที่นี่เนาะเป็นสนามหญ้าจริงเลยครับ สนุกครับ สนุกสนุกมาก ได้ สุขภาพด้วยครับผม ครับบอลก็ ผ่านกันไปนี่ครับบอลมาอยู่ที่พี่บาสครับพี่บาสพาบอลขึ้นมาครับพี่บาสพี่บาสเปิดไหมน้องน้องผ่านมาพี่เปรมครับพี่เปรมโดนสกัดได้ครับพี่เจครับพี่เปรมเปิดมาพี่เจครับ อ่าผลักบอลมาที่น้องดนนะครับน้องดนให้พี่เปรมครับพี่เปรมดึงนิดนึงครับผ่านมาที่พี่เจครับพี่เจต่อไปให้พี่บาสครับ ครับผม ชิ่งกันสวยงามมากครับตรงนี้ต่อกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับครับปุ๊บ นะครับ เออติดนะครับติดนะครับผม อันนี้ฝั่งถอดเสื้อได้ฟุตบอลอยู่นะครับผ่านมาครับผม นี่ครับพอเซตกันมาใหม่นะครับ ฝั่งพี่เจก็รออยู่ฝั่งนี้นะครับผม พี่ก็เริ่มเซตบอลขึ้นมาแล้วครับ ป๊าบอ้าวฟุตบอล ปึ๊บนะครับ มาแล้วครับพี่ก็หลุดมาแล้วครับเปิดย้อยมาครับผมพี่บาสดักได้ครับ พี่บาสโดนบีบเข้ามาครับพี่เจครับ น้อง พี่ลนครับพี่ลนได้บอลครับพี่ลนครับคึงบอลอยู่ครับพี่พี่ลนถอดเสื้ออยู่นะครับ คึงอยู่ครับคึงอยู่ครับคึงอยู่มองหาเพื่อนครับ จ่ายมาให้พี่เสื้อฟ้าครับนี่ดักได้โดยพี่บาสพี่บาสส่งมาให้พี่เปรมครับพี่เปรม คืนกลับนะครับอืมคืนกลับนะครับพี่ลนวิ่งตัดเข้ามาอย่างรวดเร็วครับมาตัดได้นะครับผม บอลก็มา ตั้งกันใหม่ครับฝั่งพี่เจได้ครับ ปึ๊บนะ พี่เขามาเซตแล้วครับ พี่ พี่เสื้อขาวครับ วางไหมน้องดนน้องดนน้องดนดึงนิดนึงครับน้องดนดึงนิดนึงเปิดให้พี่หน่อยครับพี่หน่อยยิง ยิงติดเซฟดึงกลับมาครับ มาครับน้องดนครับติดครับผม ฝั่งพี่ถอดเสื้อครับได้บอลแล้วครับ ก็บอลมาเซตกันใหม่ครับ บอลออกหลังไปแล้วครับ ก็เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูนะครับผม ตั้งเตะขึ้นมาเนาะ ครับ อ่า เริ่มเซตกันขึ้นมาใหม่ครับ ฝั่งขวาสุดเสื้อสีแดงพี่หน่อยนะครับ ที่วันนี้พี่หน่อยก็มาร่วมเล่นกันแล้ว อู้พี่เจยิงติดคานบอลกระเด้งกลับมา อู้ยยิงสนั่นคานกระจายครับผม นึกว่าเข้าหายไปเลยครับ ยังไม่เข้าครับผม มาครับพี่บาสเติมขึ้นใหม่ครับพี่บาส พี่บาสเติมไปช่วยปื๊บครับ ขุกคิกครับพี่บาสยังไงครับ ยิงครับ พี่บาสหมุนครับ พี่บาสยิงติดอีกนะครับ โอ้โห super save เลยนะครับผม ฝั่งถอดเสื้อเซฟ โอเคครับ แล้วก็บอล บอลจะคุกคิกอยู่หน้าปากประตูนะครับผม เมื่อกี้นี้ พี่เจก็ซัดยิงติดคานกระเด้งกลับมาครับ เกือบเป็นประตูนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ยังสูสีกันอยู่นะครับผม เราก็ต้องตามหาประตูกันต่อไปนะครับ ถ้าใครเสียประตูทีมนั้นก็จะต้องออกนะครับ ก็จะมีทีมพี่ๆเขาต่ออยู่เนาะ วันนี้เรามีสามทีมครับ วันนี้เรามาเล่นกันวันเสาร์ครับผม เราเล่นกันทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ยามเย็นๆนะครับผม ใครอยู่ใกล้พื้นที่ข้างเคียงอยู่แถวนี้ก็มาร่วมเล่นกับเราได้นะครับ บอลมาอยู่ที่พี่เจครับ พี่เจผ่านมาให้น้องดน น้องดนทำไง น้องดนไหลมาให้พี่บาสครับ พี่บาสล็อกของที่ครับ สามทีครับ ยิงติด super save อีกแล้วครับ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามมาเซฟ สูสีมากครับผม ถอดเสื้อกับใส่เสื้อครับ รวมซูเปอร์สตาร์สเปนิชพรีเมียร์ลีกนะครับ มีหลายชื่อครับนี่ครับ มีทั้งกักโปก็มานะวันนี้กักโปลงไปเลยครับนี่เขาน่าชื่อโอเพนจริงๆก็เรียกโปเว่นนะครับ โอ้มีหลายชื่อเลยนะครับนี่ครับ ไอ้ปงไอ้ปะเป้มาครับวันนี้ไปแล้วครับผมจูดเบลลิงแฮมครับพี่เปรมเรานั่นเองครับเอ้าน้องเจษน้องสตังลงกันไปยังไงล่ะครับนั่นน่ะอันนี้ก็มีรุ่นรุ่นเล็กของเรานะครับ น้องเจษนะครับ ก็เล่นกับน้องสตังนะครับ แล้วก็อีกสองคนเนาะอยู่ข้างสนามครับ มีรุ่นรุ่นเล็กเราก็มานะครับ ฝึกกันครับผมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันนะครับ ยามเย็นๆดีเยี่ยมเลยครับ บอลมาตั้งใหม่ครับ บอลอยู่ที่พี่บาสนะครับ พี่บาสส่งมาให้พี่หน่อยครับ พี่หน่อยลากมาครับ พี่หน่อยเปิดกลับมาติดอีกแล้วครับ โอ้โหฝั่งข้ามเหนียวมากครับผม เอาน้องล้นล้นล้นอืมสกัดออกข้างไปครับ ไม่รู้ได้ทุ่ม อ๋อได้เตะมุมป่ะครับ น้องไปเอาฟุตบอลมาแล้ว ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ครับ เป็นลูกเตะข้างเตะจากปากประตูขึ้นมาครับผม โอเคครับ เปิดขึ้นมาเป้าอยู่ที่พี่ ล้นนะครับ นี่เป้าอยู่ที่พี่ล้นนะครับผมกองหน้าตัวเป้าครับ แข็งแกร่งมากคนนี้สุดยอดทักษะอีกหนึ่งคนนะครับพี่เจไปทำไมพี่เจเข้ามาบีบครับน้องถ่ายบอลไปแล้วครับพี่เจไม่ทันแล้วครับผม ไปนะครับบอลมาแล้วครับเขามาเซตกันใหม่ครับ ดึงตัวพี่เจไปไล่กับ พี่เสื้อฟ้าอยู่นะครับเอาเอาพี่เจพี่เจไปทำอะไรตรงนั้นน่ะนะ นี่ครับ ดูกันต่อครับ บอลมาตั้งใหม่กับ ฝั่งถอดเสื้อครับสูสีมากครับคู่นี้ เอาพี่เจผ่านบอลให้พี่หน่อยเปิด นิดเดียวครับข้ามคานพี่หน่อยยิงเข้าไปแล้วครับ แต่ข้ามคานแล้วยังไม่เข้าเนาะ ยังไม่เข้านะครับทุกคน เล่นกันนานแล้วนะครับคู่นี้ เอามาลุยกันต่อครับ บอลมาแล้วครับเซตกันไหมครับอืม เป้าอยู่ที่พี่ล้นครับเขายังติดครับเหนียวครับ อืมปั๊มกันได้กลางครับบอลได้มานะครับผม พี่เสื้อขาวครับพาบอลมา ทางด้านพี่หน่อยครับพี่หน่อยพี่เจเข้าไปบีบครับไปบีบไปบีบครับ อ่าพี่เปรมได้ครับบีบเข้ามานะพี่เสื้อขาวจับบอลครับปึ๋ม เรียบร้อยครับ เสร็จฝั่งเราครับ พาบอลขึ้นมาใหม่ครับผมถ่ายบอลไปพี่หน่อยครับเสื้อสีแดงครับผ่านมาครับจะติดครับผม พี่หน่อยพี่หน่อยอืม <laughs> น้องลงมาแล้วครับสามคนครับผมสามหนุ่มสามมุมครับ รุ่นเล็กครับบอลสีส้มนี้ครับผมมาเลี้ยงกันอยู่ข้างสนาม ออกกำลังกายกันนะครับเพื่อสุขภาพฝึกทักษะไปเรื่อยๆอ๋อแต่อ้อมตัว โอ้เรียบร้อยเลยครับพี่เจครับรับผิดชอบไปเลยครับลูกนี้เต็มๆเลยครับผม แต่อ้อมตัวน้องโอเพ่นนะครับว่าจะวิ่งกับมาบอลครับพี่ลนมาอย่างรวดเร็วครับเดอะแฟตวิ่งมาฉกบอลยิงปุ้งเข้าเลยครับทีมพี่เจออกแล้วครับทุกคน เรียบร้อยเลยครับงานนี้พี่เจรับผิดชอบไปเต็มๆเลยครับ พลาดเองครับ อ่าพอทีมนอกเรามาได้พักก็ รุ่นพี่เขาก็เข้ามานะครับเปลี่ยนกันนะครับผม
แก้ว ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับพี่เจครับผม วันนี้ก็พามาออกกำลังกายครับ ยามเย็นเตะฟุตบอลกันครับผม เรามาออกกำลังกายเตะฟุตบอลเพื่อสุขภาพครับ นี่เลยครับ ทีมพี่เจโดน ทำประตูไปนะครับผมก็ต้องออกมาพักก่อนครับ อันนี้รุ่นพี่เขาก็จะเข้าไปนะครับมีทีมต่อนะครับผม วันนี้เรามีทีมสามทีมนะครับถ้าใครเสียประตูทีมนั้นก็จะออกมาพักก่อนนะครับ ให้ทีมใหม่ได้เข้าไปเนาะ มีถอดเสื้อใส่เสื้อนะครับทุกคน นี่ครับผม นะครับ เปิดมาครับผม ปุ๊บอ่าพี่ก๊อฟรับได้ครับนี่ นำทีมโดยนบัตรครับฝั่งนี้ครับผมนี่ พี่ชาติครับบอลอยู่ที่พี่ชาติครับผม พี่ชาติจับบอลครับคืนที่นบัตรครับ ไปที่นาจุ้มครับนาจุ้มปุ๊บพี่โต้งครับพี่โต้งพี่โต้งแตะเบาๆเกือบครับ เซฟครับ อ่าพี่ชาติ เก็บบอลได้ครับ เปิดมาที่พี่เกตครับพี่เกตจับบอลนิ่งมากครับผมคืนมาก่อนครับพักบอลที่พี่ชาติครับ บอลระบบบาร์เซโลนาครับทีนี้ ป๊าบนะครับ พักครับพี่โต้งครับนี่ปล่อยบอลให้นาจุ้มครับนาจุ้มจับบอล ครับผม อ่า ผ่านบอลมาต่อครับ เอาหนูไม่ลงไปลูก พักก่อนนะ อ่าบอลมาพักครับผม เบอร์เจ็ดนี่เก่งมากครับน้องลนครับผม เมื่อกี้พี่เจเตะออมตัวน้องโอเพนมา อ่า นี่เบอร์เจ็ดยิงเข้าประตูไปนะครับ เร็วกว่านะน้องมีความเร็วมากครับ ทีมพี่เจต้องออกมาพักเลยครับผมพี่เจเต็มๆนะครับงานนี้ หาจุ้มครับไปนะครับอ้าวเกตครับ ยิงโอ้ยเข้าไปแล้วครับพี่เกตยิงเข้าไปแล้วครับสตาร์สีเขียวเนี่ยครับผม โอเคนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนทีมครับเดี๋ยวพี่เจจะเข้าแล้วก็ ให้เครดิตเจจิ๊บนะครับเป็นคนถ่ายนะครับผม
ครับเปลี่ยนทีมแล้วครับทีมพี่เจก็ลงไปแล้วครับพี่เจลงไปแล้วครับผม นี่ครับ เตรียมความพร้อมมันอยู่นะครับทุกคน สนุกครับฟุตบอลเนี่ยสนุกมากครับสนุกด้วยได้สุขภาพด้วยเนาะ เยี่ยมนะครับบอลก็มาเริ่มเขี่ยที่กลางนะครับผม อ่า นี่ครับฝั่งพี่เจได้เคลียร์นะครับ บอลอยู่ที่พี่เจครับเซตมาครับพี่บาสครับ ต่อไปพี่เจครับผมพี่เจครับมาแล้วพี่เจเปิด บอลมาเซตขึ้นมาใหม่ครับผมอยู่ที่พี่บาสครับพี่เบอร์เสื้อเบอร์ห้าครับ ดึงนิดนึงครับผม ต้องล็อกเข้าหลังครับผมไปครับ ผ่านนะพี่เจพี่เจต่อมาให้พี่เปรมครับพี่เปรม ดูดึงสองสามทีครับผมนี่คืนกลับมาเซตกันใหม่ครับที่ น้องบาสนะครับคนเสื้อแดงก็ชื่อบาสเหมือนกันนะครับแต่เป็นน้องบาสครับอันนี้พี่บาสครับผ่านนะพี่เจครับ พี่เจก็ผ่านครับติดครับยังติดครับพี่เจต่อได้ครับชิ่งไปทางด้านฝั่งนู้นครับต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับ อ๋อติดอีกแล้วครับผม พี่บาสดึงครับผมพี่บาสกับพี่ชาติพี่เกตครับพี่เกตดึงบอลสองสามทีครับผมมาเซตตั้งกันใหม่ที่พี่ชำนาญครับหรือพี่โต้งนะครับ วาบวางบอลมาอืม วางข้ามฝั่งมาเลยครับ ครับ บอลมาเซตกันใหม่ครับผม ปึ๊บพี่เบอร์ห้าครับพี่เบอร์ห้าครับปึ๊บ พี่บาสเรา พี่บาสเปิดโอ้จับบอลนิ่งมากครับเอาครับเบียดกับพี่ชาติอยู่ครับเบอร์พี่เบอร์ห้าครับหมุนครับ พี่เกตครับมาครับ พี่บาสเข้ามารับบอลพี่หน่อยพี่หน่อยยิง มา บอลอยู่ที่พี่ชาติม้วนมาครับผมพี่ชำนาญครับหรือพี่โต้งครับ ผ่านมาครับนบัตรครับนบัตรนบัตรนบัตรเจเข้าไปดักดักไว้นะครับดักดักไว้นะครับ คุมโซนไว้ก่อนนะครับพี่เจ เพิ่มครับ เราคุมโซนของเราไว้ก่อนนะครับ บอลวางมาพี่ชาติจับบอล ไปแล้วครับพี่ชาติติดเครื่องแล้วครับโอ้ ล็อกผ่านในเกตครับเกตยิง ครับผม เอาบอลบอลยังติดครับบอลยังติดครับ บอลยังอยู่กับฝั่งพี่ถอดเสื้อนะครับบอลพี่ชาติครับพี่ชำนาญครับผม ขอบอลกันอย่างกับบาร์เซโลนาเลยครับสุดยอดทักษะครับผมทีมถอดเสื้อนี่นะครับ เก่งมากครับ พี่เจฝั่งพี่เจหาบอลไม่เจอครับตอนนี้เขาเซตบอลกันอยู่ เขาคุมโซนอย่างเดียวนะครับดักไว้อยู่นะครับดักไว้ก่อน ไปนะครับบอลอยู่ที่พี่เกตพี่เกตติดเครื่องครับผ่านบอลมาปุ๊บ หลอกด้วยครับนี่อย่างเนียนครับพี่ชำนาญครับ อยู่ที่พี่ชาติครับพี่ชาติพี่ชาติก็สุดยอดทักษะครับผม นิ่งมากครับ ผ่านบอลครับอืมเอาละครับ ปั่น ยังติดกองหลังอยู่นะครับปั่นสวยมากครับพี่ชาติ ได้ลูกเตะมุมครับ โอ้เล่นเร็วเลยครับผมเล่นเร็วเลยครับ ป๊าบ ป๊าบอุ้ยดีต้นมาครับผม พี่ไปแล้วครับ ปุ๊บเราต้องเขี่ยวมาก่อนครับผม ลูกอันตรายเราต้องเขี่ยวมาก่อนครับ ไม่ได้ครับเขาเร็วครับเขายิงแม่นครับ พี่ท้าทุ่มมาครับ พี่ชำนาญครับ สุดยอดทักษะ อาณาบัตรนี่เนียนครับผมต่อบอลกันเนียนมากครับผมนี่ก็บาร์เซโลนานะครับรวม Star Spanish นะครับแล้วก็รวม Star Premier League นะครับ เอาพี่เจครับพี่เจทำไงพี่เจ พี่เจทำอะไรอยู่ <laughs> เอาพี่เจดูครับจะให้ใครดีพี่เจ ปุ๊บ เอาพี่เจ เรียบร้อย พี่เจอีกแล้วครับลูกนี้ ยังยังยังไม่เข้าครับ เกือบไปแล้วครับพี่เจโดนตัดบอลได้นะครับเหมือนเหมือนพี่เจจะจับผิดนะครับ แล้วพี่เขาตัดบอลได้นะพี่เกตโฉบเข้าไปยิงนะครับเกตพี่เกตไวมากครับผม เป็นกองหน้าตัวเป้าอยู่นะครับของฝั่งถอดเสื้อ เอาละครับเล่นต่อครับผมยังอยู่ในเส้นทางครับยังไม่โดนครับ ลุยกันต่อครับมาครับปุ๊บ ปุ๊บพอต่อบอลกันเนียนมากครับผมรุ่นพี่เขาเล่นกันปุ๊บ ปุ๊บนี่ครับไปนะครับ ครับพี่เบอร์ห้าดักอยู่ครับครับครับบอลอยู่ที่พี่บาสนะพี่บาสก็มาช่วยเกมรับเลยนะครับ เขาค่อนข้างจะเร็วมากครับพี่ต่อมาครับบอลย้อยกลับมา ปึ๊บครับผู้สาวติด ยิง เกือบไปแล้วครับเกือบอีกแล้วครับผม สนุกครับผมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพยามเย็นๆนะครับอยู่กับพี่เจน้องๆแล้วก็พี่ๆเราทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับผมประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆพี่ๆแล้วก็พี่เจด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยครับ เราก็จะมาออกกำลังกายกันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับยามเย็นๆประมาณนี้นะครับเยี่ยมเลย เพื่อสุขภาพครับ
ครับผม มาครับบอลที่นบัตรครับนบัตรคืนให้พี่โต้งครับ พี่โต้งวางบอลให้นะจุ้มผ่าน ปุ๊บนี่ติดน้องครับอ่ะน้องโดน น้องโดนเอาบอลนะครับน้องโดนน้องโดน น้องโดนดาวซันโวของทีมนี้นะครับผมนะจุ้มผ่านมา ที่เบอร์สามสามครับนี่โต้งครับพี่โต้ง ครับผมไปเรียนต่อครับ ทีมพี่เจออกมาพักแล้วนะครับเสียประตูจะต้องออกมาพักก่อนนะครับ พี่โต้งครับพี่โต้งพี่โต้งผ่านมาให้พี่ชาติครับพี่ชาติเบอร์เจ็ดอืมยกบอลสวยมากครับผมลูกนี้พี่โต้งผ่านมาให้นบัตรจับนิ่มๆเลยครับลูกนี้ ผ่าน คืนนะพี่ชาติไอ้น้องพี่เกตพี่เกตเรียกบอลครับพี่เกตดึงสองสามทีครับพี่เกตโยกทีนี้ขืนหลังมาก่อนครับ เซตกันใหม่ครับเซตกันใหม่ครับหน้าปากประตูค่อนข้างจะแน่นนะครับ นะครับผม ถ่ายบอลไปถ่ายบอลกันมานะครับนี่คือบาร์เซโลนานะครับโมเดลเลยนะครับรวม Star Spanish โอ้ยไม่เข้าครับลูกนี้ ไปครับผม บอลเปลี่ยนฝั่งครับไม่มาเซตกันใหม่บอลออกไปครับ นี่ วางบอลมาดักได้ ฟึบครับทีมนี้สูสีเลยนะครับผมเหนียวแน่นหนึบครับผม ไปครับ น้องๆก็สู้ได้ดีเลยนะครับฝั่งนี้ รุ่นพี่เขาต่อบอลกันสวยงามมากครับนี่ ปุ๊บอุ๊ดึงแบบนิ่มๆเลยนะครับผมใช้แรงไม่มากเลยนะครับนี่บอลที่นาจุ้มครับ นาจุ้มนาจุ้มนาจุ้มชิปผ่านหน้าปากประตูสกัดออกแล้วครับ บอล ออกมุมนะครับจะเตะมุมเข้ามานะครับปุ๊บ ส่งยิงไอ้น้ำมนต์ ยกมาครับผม ลนดึงบอลนิ่มนะครับน้องลนทำไงครับ น้องลนขึงมาก่อนนะครับผมนี่ดาวซันโวจำทีมครับน้องลนครับลนครับน้องลนครับน้องลนยิงนิ่มๆเลย นิดเดียวครับผ่านหน้าปากประตูไป บอลเปิดมาที่พี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟจับมาได้ที่นาจุ้มนาจุ้มผ่านไหมอืมติดนิดเดียวครับผม สูสีมากนะครับตรงนี้ ออกหรือยัง อ่าเล่นต่อเล่นต่อ อ่าทุ่มดีกว่าครับเอาเป็นทุ่มไปเนาะ ผ่านมาให้ น้องลนครับน้องลนชีฟข้ามมาอืมติดเสร็จพี่ก๊อฟครับผม พี่ก๊อฟผู้เสียสละนะครับนักฟุตบอลที่เก่งมากนะครับ มาเป็นผู้รักษาประตูให้พี่ๆเขาได้เล่นกันนะครับนี่ครับพี่ก๊อฟ เล่นฟุตบอลเก่งมากครับสุดยอดทักษะ ไอ้ฟึบบอลออกข้างไปนะครับในทุ่มครับทุ่มเข้ามาครับ น้องเซฟทุ่ม น้องเซฟทุ่มเข้ามานี่พี่เสื้อฟ้าดึงบอลนิดนึงดึง พี่โต้งเข้าสกัดครับ นิ่มอีกแล้วครับคนนี้ สุดยอดทักษะ นี่ครับดึงครับอืมบอลถ่ายไปพี่เบอร์สามสามครับไหนนะจุ้มครับ นะจุ้มดึงมาผ่านมาที่พี่ชาติเบอร์เจ็ดพี่ชาติดึงทีนึงครับผม ผ่านกลับมาครับ ฟึบ ทำไงต่อครับ หาจุ้มครับ เปิด ยิงไม่ได้ <laughs> โอ้โหแน่นอนฝั่งนี้มีคนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบคน เจ็ดบอลกับสิบคนนะครับ เจ็ดเจ็ดคนนะฝั่งฝั่งรุ่นพี่เขาเจ็ดคนนะครับฝั่งน้องสิบคนนะครับผม แน่นไปหมด <laughs> ไปครับผมเนี่ย มันยิงไม่ได้นะครับ ต้องถ่ายบอลไปก่อนนะครับปุ๊บเอารอครับรอสวยครับผม เอายังไม่ออกครับพี่เกตเข้าไปไล่บอลอยู่ครับผม
ชาติบุกเข้าในดิชาติวิ่งตัดในดิเออ ไม่ดันช่องแล้วเพื่อน แล้วไกลๆเพื่อนผมสายตาไม่ดี ชาติดึงเลยชาติดึงเลยชาติดึงเลย ชาติดึงเลยเออ กลางมีสมบัติ สวยสวยสวยพี่แก้ไขไปก่อนไม่เป็นไร บาดบน ไอ้นี่ปะเนี่ย รู้ทางโกแล้วใช่ไหม